بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلوم في الدارين آمين فالأمور النافعة เรื่องราวต่างๆที่มีประโยชน์ฟิดดีนในแง่ของศาสนาเนี่ยตารญุอิลาอัมรอยนี้มันจะกลับไปสู่สองเรื่องนะ หนึ่งอิลมุนนาฟิอุนก็คือความรู้ที่ยังประโยชน์สองวะอามัลุนซอลิฮุนก็คืออามานอิบาดะห์ที่เป็นความดีอันนี้สอง สองอนะหนึ่งอที่หนึ่งคืออิลมุนอที่สองคืออามัลุนให้มันอยู่คู่กัน นั่นคือคำอธิบายของคำคำว่า คำของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่าอิฮริสอาลามายัมฟะอุกะจงกระหายจงแสวงหา สิ่งที่มีประโยชน์กับท่านไอ้สิ่งที่มีประโยชน์เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราต้องตั้งธงก่อนต้องรู้ก่อนว่าอะไรที่ใช่ ไม่ได้หมายความอย่าให้เป็นเสมือนว่าเราเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยเสร็จแล้ว พอขึ้น ถึง <coughs> นะพอขึ้นถึงเอ่อหน้าพอถึงไปขึ้นไปถึงภูเขาปรากฏว่ามันไม่ใช่สิ่ง สิ่งที่ยังประโยชน์นะคือพยายามเหนื่อยและปรากฏว่าผลลัพธ์มันไม่ได้เหมือนที่เราต้องการ อ่านั้นต้องเคลียร์สิ่งแรกเลยไอ้สิ่งที่ที่มีประโยชน์อย่างแท้จริง ต้องรู้ก่อนต้องเข้าใจก่อน <coughs> ต้องชัดก่อน นะให้มันใช่ก่อนว่าประโยชน์อย่างแท้จริงซึ่งสิ่งที่ประโยชน์ที่ใช่ นะที่เราจะต้องชัดเจนในเรื่องนี้นั่นคืออิลมูที่ยังฟะมีประโยชน์ต้องใช้ความรู้ต้องมีความรู้ พอรู้แล้วเสร็จแล้วนั้นต้องเชื่อมโยงกับอามัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะ เชคมุซันนิฟเนี่ยท่านเชคอับดุลเราะห์มานอัสซะดีเนี่ยจะอธิบายให้เราฟังว่าเอ๊ะความรู้ที่มีประโยชน์นั่นคืออะไร แล้วก็อามันที่ซอและเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้าง อัมมาอัลอิลมุอันนาฟิอะอันหนึ่งความรู้ที่ยังประโยชน์ นั่นคืออะไรล่ะ รู้อะไรแล้วที่มีประโยชน์ ฟาฮุวะก็คืออัลอิลมุความรู้อัลมุซักกีที่ขัดเกลาลิลกุลูบหัวจิตหัวใจวัลอารวะห์แล้วก็จิตวิญญาณ อันนี้สำคัญมากเลยนะ บางทีเรารู้รู้ไปศึกษาไปอ่านไปดูตำรับตำราเยอะแยะไปหมดเลยแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่ ความรู้ที่ยังประโยชน์ต้องความรู้แล้วก็มีประโยชน์ด้วยไม่ใช่ความรู้ แล้วก็ทำให้เรานั้นเขวทำให้เราเนี่ย ลืมเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต้องเป็นความรู้ที่อัลมุซักกีขัดเกลา หัวใจแล้วก็จิตวิญญาณ ใจสงบ จากที่เคยฟุ้งซ่านอยู่พอรู้เรื่องนี้แล้วนั้นใจใจมีความสงบ <coughs> จากเคยเครียดกังวลแล้ว ใจเรานั้นคลายกังวล จาก หัวใจที่หวั่นไหวหัวใจที่ว้าวุ่นแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยเป็นจิตใจที่มีความสงบ มันต้องเป็นความรู้ในแง่นี้นะที่ว่าเป็นความรู้ที่ใช่ถ้าเป็นความรู้ทำให้เดือดความรู้ทำให้โกรธ ความรู้ที่ทำให้เป็นศัตรูแสดงว่ามันไม่ใช่แหละ อันนั้นคือ ต้องอิลมูเป็นอิลมูที่ยัมฟะ ซึ่งหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวเช่นเดียวกันเลยนะ สิ่งที่จะติดตัวไปของคนตายนั้นมีสามประการ หนึ่งในนั้นคืออิลมูยุนตะฟิอบิความรู้ที่มีประโยชน์ ความรู้ที่ให้ความสุขความรู้ที่ขัดเกลาจิตวิญญาณ สังเกตได้ยังไงล่ะความรู้ที่ ที่ขัดเกลาจิตวิญญาณอัลมุสมิรุที่ส่งผล ความรู้ที่ส่งผลลีซะอาดะติดดาไรนี่ให้มีความผาสุกทั้งสองโลก คือโลกนี้และโลกหน้าเลย นั่นแหละคือความรู้ที่ใช่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้แล้วก็มีความสุขโลกหน้ามีความสุข ความรู้ที่นำมาซึ่งฮิดายะห์ทางนำ เหมือนในอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูทรงตรัสว่าฟะมันยุริดิลลาอัยยะฮดียะฮูยัชเราะฮ์ศอดรฮูลิลอิสลาม บุคคลใดก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ต้องการที่จะให้ฮิดายะห์ทางนำกับเขาเนี่ยคือทางนำที่เป็นอิลมูเนี่ยแหละอิลมูที่เป็นทางนำแสงสว่างเนี่ย อัลลอฮฺจะให้ใจของเขานั้นสัมผัสกับ กับอะไรกับความกับความเบิกบานสัมผัสกับความสุขเนี่ยมุสมอตสะอาดะห์นี่แหละ ให้เขาประสบกับความผาสุก ในดุนยานี้เขาก็เจอความสุขเลยนะไม่ต้องรอถึงอาคิเราะห์หรอกเป็นความสุขที่มันส่งผลให้เขานึกถึงความสุขที่มันยิ่งใหญ่มากกว่าความสุขที่ว่านั้นคือมันฮาลาวะตุนอีมานเนี่ยที่เราเรียนเจาะลึกในเรื่องนี้มากที่สุดเลยคือเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของหัวใจ นะนั่นคือมันทำให้สัมผัสกับฮาลาวะตุนอีมาน ความผาสุกของอีมานถ้าหากว่าเราเรียนรู้อิลมู แต่ที่เป็นเปลือกภายนอก แต่เราไม่รู้ไม่มีอิลมูภายในมากำกับยกตัวอย่างเช่นรู้ในเรื่องฟิกภาคทฤษฎีปฏิบัติต่างๆนานาเนี่ย แต่ไม่มีความรู้ที่เป็นเชิงลึกภายในที่มาควบคุมจิตวิญญาณเราจิตใจเราเนี่ย มันจะเป็นความรู้ที่ที่มันมันพร้อมที่จะหลุดได้ตลอดเวลาและมันเป็นความรู้ที่ได้เพียงแค่ร่างของความรู้นะ ไม่ได้หัวจิตไม่ได้หัวใจของความรู้นะคือความสงบความสุขเนี่ย มันไม่ซึมซับในจิตใจเท่าที่ควร นั้นความรู้ที่ส่งผลของเขาให้มีความสุข นั้นทั้งสองทั้งสองโลกนี้ วะฮุวะคือความรู้มาจาอะบิฮิอัลรอซูลุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาบอก มินหะดีษไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหะดีษวะตัฟซีรในวิชาตัฟซีรวะฟิกฮิในวิชาฟิก เหมือนคำของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามาซาลุมาบะอาซานีอัลลอฮุมินัลอิลมิวัลฮะดีกัลฆอยซิอุปมาสิ่งที่ท่านได้รับมาจากอัลลอฮ์เนี่ยที่เป็นที่เป็นความรู้และเป็นฮิดายะห์เป็นทางนำเนี่ย มันเปรียบได้ดังน้ำอ่ะ น้ำที่ให้ชีวิต ให้ชีวิตถ้าตัวเราขาดน้ำ ไม่ได้ฉันใด ในวิถีชีวิตของเราเช่นเดียวกันเลยเราไม่สามารถที่จะขาดอิลมูที่มีฮิดายะห์ทางนำได้ เอานั่นคือความรู้ที่เราได้รับมาโดยเฉพาะจากตัฟซีรจากอัลกุรอาน นะเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็ บรรดาอุลามะนั้นก็เอามาแยกเป็นหลายหลากหลายวิชาเช่นเดียวกันเลยนะวะมายุอีนุอะลาซาลิกะและสิ่งที่ช่วย ช่วยให้ได้รับเข้าใจซาลิกะที่ผ่านมาจากความรู้จากหะดีษจากตัฟซีรสิ่งที่จะช่วยให้เราได้เข้าใจหะดีษอย่างชัดอย่างจงอย่างโจ่งแจ้ง ทำให้เราไม่ได้มีความเข้าใจในวิชาตัฟซีรอย่างถูกต้องทำให้เราได้อิบาเราะห์ อิบารัตเข้าใจหนังสือฟิกห์อย่างถูกต้องนั่นคืออะไรล่ะมินัลอุลูมิลอาระบียะห์ ความ ศาสตร์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเชิงภาษาอาหรับซึ่งซึ่งเขาเรียกว่าวิชาอาละห์นั่นแหละ ก็ เราต้องเรียนรู้วิชานะฮูวิชาซอรฟ ต้องเรียนรู้ วิชาบะลาฆะห์ ต้องเรียนรู้ เพราะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราได้เข้าใจ หะดีษแล้วก็ตัฟซีร บิฮะซะบิฮาลาติลวักติซึ่งขึ้นอยู่กับสถานการณ์ วัลเมาฎิอัลลซีฟีฮิลอินซานและขึ้นอยู่กับจุดหรือว่าสถานที่ที่บุคคลคนนั้นได้ยืนอยู่ ก็ต้องรู้วิชาหลักๆต่างๆเหล่านี้ เป็นพื้นฐาน จะน้อยจะมากก็แล้วแต่ แต่ถ้าเรียน ถ้าหากว่าเราเรียน ตัฟซีรเนี่ยส่วนใหญ่เลยก็ต้องมีวิชานะฮูซอรฟนะเป็นหลักวิชาบะลาฆะห์ ต้องเป็นหลักเลย วะจุอีนุ ซาลิก ซาลิกะ และความรู้ในภาษาอาหรับจะช่วยให้เราได้เข้าใจในหลากหลายวิชานั้นบิคติลาฟิลอะฮวานก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม ที่จะต้องใช้ ในวิชาอาละต่างๆนานาเนี่ยเขากำลังจะบอกกับเรานะว่าหนึ่งวิชาเนี่ยคือวิชาที่เป็นหลักที่เราได้เรียนรู้กันวิชาเตาฮีดวิชาอุศลุดดีนวิชาตัฟซีร วิชาหะดีษ นี่เป็นหนึ่งเป็นวิชาที่ให้ความรู้กับเรานะทำให้เราได้มีวิถีชีวิตที่ถูกต้อง มีการปฏิบัติที่ถูกต้อง และเช่นเดียวกันเลย ความรู้ที่เป็นประโยชน์ที่ว่านี่คือวิชาที่เรียกว่าวิชาอาละวิชาภาษาอาหรับนั่นแหละ นั้นสิ่งนี้มันจะช่วยให้เราได้ความเข้าใจในภาษาอาหรับได้ดีดียิ่งขึ้น ขึ้นใหม่เลยวัลฮาละตุอัตตักรีบียะห์และในสถานการณ์ในสภาพหรือสถานการณ์ที่ใกล้เคียงที่สุด ที่ดีที่สุดที่ใกล้เคียงที่สุดที่จะทำให้เราได้ซึมซับใช้วิชาอาละห์เนี่ย วิชาที่เป็นวิชาภาษาอาหรับเนี่ยช่วยให้เราได้เข้าใจช่วยให้เราได้เข้าใจความรู้มากยิ่งขึ้น หรือสิ่งที่จะช่วยให้เราเนี่ยได้รับองค์ความรู้จากวิชาตัฟซีรวิชาหะดีษเนี่ย อะไรล่ะ ไอยะจตะฮิดะ ฏอลิบุลอิลมิฟีฮิฟซิมุคตาศอริน มินมุคตะศรอติลฟันให้ นะให้ตอลิบุลอิลมิให้ผู้ศึกษาวิชาความรู้นั้นพยายามจำเอออันนี้เราไม่เคยได้ใส่ใจกันนะ จำมุคตะซอรหนังสือที่สรุป หนังสือเล่มเล็กๆหนังสือที่สรุป มินมุคตะศรอติลฟันนี่ จากหนังสือที่สรุปในวิชาต่างๆอัลลซียัชตะกิลุฟีซึ่งเขานั้นใช้เวลาอยู่กับสิ่งนั้น นั้นเราจะเห็นว่าบรรดาอุลามะที่คนอาลิมจริงๆเนี่ยเขาจะท่องตัวมาตันตัวมาตันคือตัวมุกตะซอดนั่นแหละ ต้องมีคนที่เป็นพื้นฐานของนักวิชาการที่แท้จริงมันต้องมีอะไรที่จำอยู่ในจำอยู่ในจำอยู่ในหัวสมองอ่ะ มันต้องมีหลักอยู่บางคนก็จะท่อง ท่องตัวมาตันท่องตัว เบต นะ ซึ่งถ้าหากเราก็คืออ่าเราอาจจะมีพื้นฐานที่ว่าเราท่องในวิชาในฟัรดูอีนที่เราท่องมาเป็นหนังสือมุกตะซอดนั่นแหละที่เขาที่เขาถอดความเป็นภาษาไทยก็ยังดี หลักคือจะต้องให้ท่อง นะที่จะต้องมีการท่องการท่องช่วยให้เราเนี่ยได้มีความแตกฉานคือมันมีพื้นฐานต้องมีสต็อกสิ่งนี้ไว้ และโดยเฉพาะว่าถ้าหากว่าตอลิบุลอิลมีแล้วเนี่ยสิ่งที่จะต้องท่องจำถ้าเป็นหนังสือนั้น หนังสืออัรบะอีนนะบะวียะห์เนี่ยเป็นหนังสือหะดีษที่ ที่ มันต้องท่องนะ ต้องพยายามให้รู้ในนั้นว่ามีหะดีษอะไรบ้างเนี่ยมันเป็นพื้นฐานสำคัญเลยปัจจัยสำคัญที่จะทำให้คนเป็นอาลิมคนอาลิมเนี่ยคือ ท่องท่องนะ ท่องมุกตะซอดหนังสือฉบับย่อหรือ หนังสือที่เป็นมาตัน อันนั้นอันดับหนึ่งเลยคือต้องท่อง ฟะอินตะอัซซะรเอาตะอัสซะรอะลัยฮิฮิบซุลัฟซอนหากว่ามีความลำบาก ในการท่องที่เป็นคำ ท่องจำท่องไม่เคยได้ เวลาน้อย ฟะยุกัรริรุฟะยุกัร ฟันยุกัรริฮุกะซีรอลามนี่ก็ลาลามุลอัมรีนะ ก็ให้เขากล่าวซ้ำไปซ้ำมาหลายๆครั้ง ครั้งที่กล่าวท่องซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยยี่สิบเที่ยวลองท่องไป มาตรฐานโดยทั่วๆไปยี่สิบเที่ยวท่อง มุตะดับบิรัลลิมะอานีฮิโดยที่ มุตะดับบิรใคร่ควร ความหมายไอ้สิ่งที่เราท่องนะมันอาจจะไม่จำก็ท่องไปท่องมาสักยี่สิบเที่ยวเราดูความหมายไปด้วย ทำไมต้องทำแบบนี้ล่ะฮัตตาดารซัคมาอานีฮิเพื่อที่ให้ความ ความหมาย ของสิ่งนั้นมันตกผลึก ฟิลกอลบีในหัวใจมันจะช่วยซึมซับไปในจิตใจ อ้าวนั่นคือเขาจะอธิบายนะว่าอ๋อว่าบรรดาอุลามะในรุ่นก่อนๆที่เขาได้รับความรู้มาแล้วคือเขาท่องนะส่วนใหญ่ท่อง ถ้าไม่ท่องแล้วจะเข้าใจอย่างเดียวมันไม่ใช่นะ มันจะได้น้อย คนที่อาลิมแท้จริงคนที่รู้อย่างแท้จริงปราชญ์ที่แท้จริงเขาจะท่องตำรับตำราโดยเฉพาะตัวมาตันเนี่ย มันจะท่องไว้แล้วมันจำมันมันจะจำไว้แม่น ในหลากหลายวิชาเนี่ย ถ้าเป็นภาษาอาหรับเนี่ยเขาก็ท่องท่องเป็นเบสเลยนะ กาลามูนาลับซุนมุฟีดุนกัสตากิมเขาจะท่องอัลฟียะห์ถ้าระดับสูงหน่อยก็จะท่อง หลากหลายวิชาเลย นั้นหลักคือท่องพยายามท่องให้ได้ถ้าท่องไม่ได้ก็พยายาม พยายามที่จะให้ได้ความท่องถ้าไม่จำก็ให้ได้ท่องแล้วก็ให้ได้จำความหมาย ซุมมะจะกูนุบากี กูตุบีฮาลันฟันนี้ต่อมาเช่นเดียวกันเลยก็ให้บรรดาหนังสือต่างๆในในหลักหลักวิชานี้ กัตตับเซตเช่นหนังสือตับเซตวัตตอดีฮ์หนังสือที่มาขยายความ วัตตัฟริยะหนังสือที่มาต่อยอดที่มาขยายความง่ายๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเตาเดือ หรือว่าตัฟริยะ กิ่งก้านสาขา ซาลิกัลอัศลุลลซี อาราฟะฮูวะอัดรอกะฮูก็ให้ รากนะให้พื้นให้มีพื้นฐานที่เขาจะต้องรู้แล้วก็ได้รับสิ่งนี้มันต้องมีแบบนี้ ให้ได้ท่อง เพราะว่าอะไรล่ะฟะอินนัลอินซานก็เพราะว่ามนุษย์คนคนเราน่ะอิซาฮะฟิซัลอุซูละเมื่อท่อง เมื่อท่องสิ่งที่เป็นพื้นฐาน คือท่องตัวมาตัน ตัวหนังสือฉบับย่อๆของเรื่องศาสตร์วิชาใดก็ตามที่ท่อง วอซอระละหูมิลกะตนตามตนและ สิ่งนั้นมันกลายเป็นมิลกะ ตามมามันเป็นมันเป็นการที่เขาเป็นมัน เขาการการที่เขาเป็นเจ้าของสิ่งนั้นอย่างสมบูรณ์ คือพอจำแล้วมันเหมือนเราเป็นเจ้าของอะ ฟีมะรฟะฟีมะรฟีมะระมะริฟะติฮาเป็นเจ้าของในการรู้ในความเข้าใจ ฮานัตอะลัยฮิกุตุบุลฟันนิ กุลลุฮา ตำรับตำราในศาสตร์ในองค์ความรู้นั้นทั้งหมดเลยมันก็กลายเป็นเรื่องง่ายถ้าตับเซตท่องสัก ซ่องสักตัวมาตันหนึ่ง ถ้าเป็นฟิกท่องสักมาตันสักตัวบทหนึ่งสักหนังสือเล่มหนึ่งอ่ะ เอาว่าวิชาละ วิชาละเล่มที่เป็นมาตันถ้าแบบนี้นะ ในวิชาในตำรับตำราอื่นๆเนี่ยมันก็จะง่ายแหละ เหมือนหนังสือฟิกเนี่ยถ้าหากว่าเราอิบาเราะห์หนังสือเล่มใดได้เล่มหนึ่งเนี่ยอินชาอัลลอฮ์เล่มอื่นเนี่ยมันก็จะง่ายแหละ เช่นเดียวกันวิชานะฮูเนี่ยถ้าหากว่าเราเนี่ย ได้เข้าใจ วิชานะฮูเล่มหนึ่งเล่มใดก็ตามมาเป็นหลักเนี่ย หนังสือตำราหนังสือเล่มอื่นเนี่ยมันก็จะง่ายแหละ แล้วก็ทุกวิชาเลยนะถ้าจับประเด็นได้ นะจับได้ความเข้าใจนะรู้เข้าใจในเล่มหนึ่งเล่มใดก็ตามที่เป็นหนังสือหลักๆในวิชานั้นๆเนี่ยมันจะทำให้ หนังสือเล่มอื่นที่เป็นตำราหมวดนั้นเนี่ยง่ายยิ่งขึ้น ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่ได้เลยและโดยเฉพาะนะถ้าหากว่าเรียนวิชานะฮูเนี่ยอยากจะให้รู้สิ่งที่เป็นพื้นฐานสำคัญของวิชานะฮูนั่นคือเพียงแค่เรื่องของอิอรอบ อาลามะตุลอิอรอบเครื่องหมายอิอรอบเนี่ยอันนี้ต้องรู้ต้องเข้าใจ นะรอฟะนะซับยะจะซัมอย่างไรอะไรอย่างไรจำอันนี้มันเป็นพื้นฐานที่มีความสำคัญ ถ้าหากว่าไม่รู้เรื่องนี้ และไม่เข้าใจเรื่องนี้ไปเรียนเรื่องอื่นมันก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เขาบอกว่าตัวฮานนะซับมันนะซับแบบไหนเครื่องหมายนะซับเครื่องหมายนะซับมีอะไรบ้าง ก็ไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็อิอรอบไม่ถูกก็เพราะว่าพื้นฐานเนี่ยพื้นฐานไม่ดีเอานั้นพื้นฐานเบสิกเอาซ้อนเนี่ย ตัวรากฐานพื้นฐานเบสิกจึงมีความสำคัญนะ ซิกอริฮาวะกิบาริฮาไม่ว่าเป็นหนังสือเล่มเล็กหรือหนังสือใหญ่ก็ตามถ้าได้พื้นฐานแล้วนั้นได้สักเล่มหนึ่งในวิชาในหมวดวิชานั้นมันจะทำง่าย ว่ามันฎอยะอัลอุซูลว่ามันฎอยะอัลอุซูละ นั้นใครผู้ใดก็ตามที่พื้นฐานเขาขาดหายไปเบสิกไม่ค่อยมีพื้นฐานไม่ค่อยมี เรียนวิชานะฮูแล้วไม่รู้เครื่องหมายรอฟะนะซับยาร์ยาซัม ฮุริมันวุซูลมันทำให้การไปถึงนั้นเป็นสิ่งต้องห้ามก็คือไม่เคยรู้เท่าไหร่หรอกรู้ไม่เข้าถึงเรื่องลงลึก รู้เพียงแค่เปลือก ไม่เข้าใจแบบถ่องแท้ เอานั้นเขาก็บอกนะอธิบายวิธีเรียนที่ได้รับประโยชน์ แล้วก็คือ ตำรับตำราที่เป็นมุกซอดที่เป็นมาตันเนี่ย ในแต่ละวิชาเนี่ยให้เราได้จำจำสักเล่มหนึ่ง มันจะทำให้เล่มอื่นเนี่ยง่าย แล้วก็ให้เข้าใจหรือไม่ก็ถ้าไม่จำก็ให้เข้าใจแบบขึ้นใจเลย ให้ให้เข้าใจแบบขึ้นใจเลย นะสักเล่มหนึ่งและเล่มอื่นมันจะง่าย ถ้าเป็นหนังสือฟิกในมัซฮับชาฟีอีนะสิ่งที่เป็นพื้นฐานเลยหนังสือ นะฟัตฮุลกอรีบง่ายๆเนี่ยเป็นพื้นฐานที่มีความสำคัญเลยพยายามรู้พยายามอิบาเราะห์หนังสือเล่มนี้ ให้ได้แล้วเสร็จแล้วก็จะเจอหนังสืออื่นเนี่ยสำนวนมันก็จะเข้าใจง่ายแหละ ขึ้นไหมฟะมันฮะรอซะอะลาฮาซัลลซีซะกรนะฮูดังนั้นบุคคลใดก็ตามที่ขวนขวายพยายามกระหายสิ่งที่เราได้อธิบายมาสิ่งที่ฉันได้กล่าวมา มุมานะพยายามรู้เทคนิควิธีการในการที่จะท่องในการที่ในการที่เข้าใจการเรียนหนังสือ วะสตะอานะบิลลาห์ไม่ลืมข้อนี้ขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮ์ดุอาอยู่ตลอดเวลา อาอานะฮุลลอฮ์อัลลอฮ์จะช่วยเหลือเขาให้ได้เข้าใจ วะบารอกะฟีอิลมิอัลลอฮ์จะให้เขามีบารอกะในความรู้ รู้รักษาความรู้ได้และเขาใช้ความรู้ให้เกิดประโยชน์ได้ ว่าตอรีกิฮิอัลลซีซะละกะฮูและอัลลอฮ์จะประทานบารอกะให้ตอรีกิฮิในวิถีในแนวทางในวิถีของเขาซึ่งเขาได้ยึดถือซึ่งเขาได้เดินเนี่ย มันซะละกะตอรีกันยันตะมิสฟีฮิอิลมันซะฮะลัลลอฮุละฮูตอรีกันอิลัลญันนะห์เนี่ยความหมายจะใกล้เคียงอันนี้ บุคคลใดก็ตามที่ยึดวิถีเดินทางเดินของเขาศึกษาหาวิชาความรู้ อัลลอฮ์จะให้ทางสู่สวรรค์นั้นเป็นเรื่องง่าย นั้นความรู้ที่ว่านี่คือความรู้เรื่องของศาสนาเป็นหลักนะความรู้ศาสนาแล้วก็จำไว้ว่าต้องเป็นอิลมุนที่ยัมฟะ ให้ประโยชน์แล้วรู้ได้ไงอิลมูยัมฟะอ๋ออิลมูที่รู้แล้วนั้นมันช่วยให้เราได้ จิตใจนั้นช่วยขัดเกลาจิตใจขัดเกลาจิตวิญญาณเรา สังเกตง่ายๆคือมันทำให้เราได้มีความสุข สัมผัสกับความสุขเจอความสุขได้ ว่ามันซาละกะฟีตอลิบิลอิลมิ นั้นบุในทางตรงกันข้ามนะใครก็ตามที่เดินเส้นทางหาวิชาความรู้ ยึดหรือว่าเดินตามเส้นทางหาวิชาความรู้เรียนศาสนา กอยรอฮาซิตอรีกออันนาฟิยะโดยที่ไม่ใช่เส้นทางที่มีประโยชน์อันนี้ คือไม่เคยได้รู้เทคนิคในการที่จะเรียนเรียนไม่มีเป้าหมายเรียนไม่มีเทคนิค ในการที่จะจดในการที่จะจำในการที่จะสร้างความเข้าใจ step เป็นอย่างไรมันต้องเล็กๆไปก่อน เล็กๆไปก่อนถ้าเป็นวิชานะฮูมะตันอัจรุมียะห์อันนี้ให้จำขึ้นใจเป็นหนังสือที่มีบารอกะห์หนังสือคลาสสิกที่จะต้องผ่าน หรือไม่ก็ขึ้นสูงขึ้นมาก็ขึ้นสูงขึ้นมาก็กอวาอิดลุกะอาระบียะห์ ช่วยให้เราได้เข้าใจในวิชาวิชานะฮูซะรบ มากยิ่งขึ้น เสร็จแล้วต่อยอดมากอตรุนนาดาต่อยอดมาเป็นชะรชะเราะห์อิบนุอเกนก็แล้วแต่เป็น step step แต่พื้นฐานต้องมีต้องได้ก่อน ถ้าไม่มีพื้นฐานแล้วไปเรียนอื่นไม่เคยรู้เรื่อง แล้วก็ทุกวิชาเลยนะ นั้น วิธีการเรียนต้องเป็นแบบนี้นะ ใครที่ยึดใครที่ศึกษาเดินในเดินในเส้นทางหาวิชาความรู้ เสร็จแล้วไม่ยึดเส้นทางนี้ไม่ท่อง ไม่ท่องไม่ใส่ใจไม่ ไม่ท่อง แล้วก็ไม่ให้ ความเข้าใจที่มันตกผลึกที่เรียกว่าตัรซีกเนี่ยมันตกผลึก ฟาตัจอะลัยฮิอัลออกอต เวลาช่วงเวลาต่างๆนะมันสูญหายไปนะ มันเหมือนเสียเวลานะฟาตัดอะไรเอาก็มันเหมือนเสียเวลานะ แต่แล้วเพราะว่าจำแล้วก็ลืมจำแล้วก็ลืมไม่เคยได้ติดอยู่ในใจเลยไม่ได้ท่องไปเลย อันนั้นการท่องจำไว้เลยการท่อง เรื่องสำคัญมากเลย วะลัมยุดริกอิลลัลอินะแล้วเขาจะไม่เจอเขาจะไม่ได้รับสิ่งใดหรอกอิลลัลอินะนอกจากความเหนื่อย นะความรู้ไม่ค่อยได้อะไรมากมายนะเหนื่อยเสร็จแล้วมันก็ลืมไปมันหายไป และโดยเฉพาะเรียนแล้วก็ไม่ปฏิบัติ step หนึ่งอาจจะเราเรียน เรียนอาจจะไม่เคยแตกฉานเท่าไรแต่นำสู่การปฏิบัติเลยการปฏิบัติทักษะที่เกิดขึ้นมาทำให้เราได้เข้าใจด้วยนะ กะมาฮุวะมะรูฟุนบิตตะญัรรุบะห์เช่นในสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ประจักษ์กัน รู้กันประจักษ์กันบิตตะญัรรุบะห์โดยการทดลองก็สถิติมันเป็นแบบนี้ นั้นโดย ความรู้โดยทั่วไปเลยโดยการที่เขามีการวิจัยกันเนี่ยความรู้เนี่ยถ้าหากว่าเรารู้แล้วนั้น ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยไม่ไปมุรอญะอะห์ ไม่ไปทบทวนไม่ไปดูเนี่ยมันจะหายไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือโดยทั่วๆไปนะ ถ้าหากไม่จดไม่จำไม่ไป ไม่ไปใส่ใจไม่ไปทบทวนเนี่ยโดยสถิติแล้วนั้น ของคนที่โตไม่ใช่ในวัยเด็กนะวัยเด็กอาจจะจำนานแต่คนที่โตแล้วโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย ความรู้ที่รับไปนั้น มันจะหายไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง วัลวากิอุยัชฮะดุบิฮิและเหตุการณ์จริงเรื่องจริงมันก็ยืนยันในเรื่องนี้นะบางทีพอเราไปแล้วไม่ใส่ใจเรียนรู้ไปปิดหนังสือ เสร็จแล้วมันก็หายไปนะ ถ้าอาจจะจำดีหน่อยขณะที่เรียนจำแต่เสร็จแล้วถ้าไม่ไปท่องไม่ไปมรอญะอาเนี่ย ไม่ไปทบทวนเนี่ย นะอาจจะ สามสี่ วันบางทีมันก็ลืมบางทีอาทิตย์หนึ่งอาจจะอาจจะลืมนะ มันจำไม่หมดแล้วมันต้องไปทไปท่องไปดูไม่ใช่เรียนแล้ววางหนังสือ ไม่ ดูหนังสือ ท่อง จะช่วยให้เราได้ซึมซับองค์ความรู้ได้ ฟะอินยัสซัรัลลอฮุละฮูมุอัลลิมัน และต่อไปหากว่าอัลลอฮ์ให้อำนวยประโยชน์ให้เขาให้เขาง่ายกลายเป็นครู จากการที่เขาอยู่วิถีแบบนี้เรียนวิชาความรู้แบบนี้ซึมซับความรู้มีพื้นฐานจำเข้าใจ ฟะอินยัสซัรัลลอฮุละฮูมุอัลลิมันหากอัลลอฮ์ให้อำนวยให้กับเขาได้กลายเป็นครู ยุฮซินุตอรีกะตอรีกะอัตตะลีมเขาก็จะเป็นครูที่มีมีแนวการสอนที่ดี เขาก็ถ่ายทอดลูกศิษย์ลูกหาได้เพราะเขาจำ รู้เข้าใจโปร่ง จำแล้วก็เข้าใจ หรือบางประเด็นอาจจะไม่ได้จำแบบแบบลับลอนแต่ว่าเขามันจำที่มันฝังไว้ในจิตใจเพราะเขาอ่านไปอ่านมา แบบมันจึงสามารถที่จะ เรียกสต็อกความรู้ที่สต็อกอยู่นะเอามาเอามาสอนได้ ว่ามาซาลิกะ ตัฟฮีม และเขาก็จะเป็นครูที่มีแนวการสอนที่ ที่อะไรแนวทางในการทำความเข้าใจที่ดี ตัฟฮีมการสร้างความเข้าใจกับลูกศิษย์ได้ ตัมมะละฮู อัสซะบะบุเพราะว่าเหตุปัจจัย ของเขานั้นมันสมบูรณ์เนี่ย อัลมูซิลุอิลัลอิลมิเหตุปัจจัยที่ทำให้เขาได้บรรลุถึงความรู้นั้นมันสมบูรณ์เขารู้เขามีวิชาเขารู้หลักในการที่จะเรียนรู้ นั้นสรุปก็คือว่าสิ่งที่มีประโยชน์เนี่ย กับเราที่เราจะต้องแสวงหาหนึ่งจะเป็นความรู้ที่ใช่สองจะเป็นอามันที่ใช่นะความรู้ที่ใช่ความรู้ก็คือความรู้ที่มีประโยชน์ส่งผลคือความรู้ที่ขัดเกลา เราจิตวิญญาณเรา ความรู้ทำให้เราได้ประสบความผาสุกทั้งโลกนี้และโลกหน้า ต่อมาประเด็นก็คือว่าการขวนขวายวิชาความรู้ให้ได้มาซึ่งความรู้เนี่ย <coughs> มันมีเทคนิค เทคนิคข้อที่หนึ่งเลยก็คือ <coughs> ก็คือว่า <coughs> ให้เราจำนะ แล้วความรู้ต้องจำ ท่อง นะตำรับตำราที่เป็นตัวมาตันเป็นเป็นหนังสือฉบับย่อ <coughs> เขาเรียกมุกตอซอสตัวมาตันเนี่ย พยายามที่จะท่องให้ได้ในในแต่ละละสาขาวิชาที่มีอยู่ หรือถ้าจำไม่ได้ข้อที่สองมาก็คือพยายามว่าดูให้มันขึ้นใจดูหลายๆครั้ง ดูความหมายให้ได้เข้าใจ อาการทำแบบนี้นั้นมันเป็นหนึ่งในเทคนิคสำคัญในการสร้างความเข้าใจกับ กับวิชาการนะเพราะว่ามีหลักสาขาวิชา ถ้าเป็นตัวมาตัน ในวิชา วิชาหะดีษอย่าลืมเลยหนังสืออัรบะอีนนะวะวีเนี่ยให้จำให้ได้ นะถ้าเป็นหนังสือ เป็นหนังสือนะโฮซารอบหนังสือก็คือมาตันอัจรุมียะห์ไปดู นะสร้างความเข้าใจแล้วพอได้หนังสือพื้นฐานแบบเนี้ย แล้วก็มันจะทำให้เราเข้าใจในความรู้นั้นมากยิ่งขึ้น เมื่อรู้แบบนี้แล้ว <coughs> พอเรากลายมาเป็นครูเนี่ยมันก็จะสอนมันทำให้ง่ายนะ การสอน นะก็ทำให้คนที่รับฟังจากความรู้เรานะก็จะง่ายเพราะมันเกิดขึ้นจากเป็นเป็นผลึกความรู้เป็นสต็อก เป็นสต็อกที่เขาสามารถที่จะมาถ่ายทอด ง่ายให้มีง่ายให้สะดวกแล้วแล้วก็ความรู้เนี่ยมันก็จะยังประโยชน์ โดยทั่วๆไปเลย อ่านั่นคือหลักในวันนี้ที่เราได้เรียนรู้ว่าอ๋อสิ่งที่มีประโยชน์นี่คือความรู้ส่วนข้อที่สองนั่นคืออามันที่สอนและ ดีอย่างไรเป็นอย่างไรอินชาอัลลอฮ์เราคงมาเรียนรู้กันในโอกาสต่อไปวะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิ วะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน